คนก็ลุ้น
ได้เลิกแล้ว
อ่ะตกลง
ได้เลิก
วันไหน
ได้เลิกเห็น
แล้ว
วันไหน
บอกได้เลิกแล้ว
แล้วเฉลยเฉลยได้หรือยัง เต๋อให้เต๋อให้แบบแง้มๆได้หรือยัง
ก็ปลายปีนี้ค่ะปลายปีนี้
เพราะตอนเนี้ยคนแบบเออรอแบบวันไหน
มัน
อ๋อรอลุ้นใช่ไหม
ใช่ ทราบว่าภายในปีนี้แต่ว่าทุกคนแบบเอ้ยวันไหนคะ
ยัง ยังอยากให้ลุ้นกันต่อไปยังอยากให้ลุ้นกันต่อไปค่ะ หนูก็ตื่นเต้น
ตอนนี้คือเต๋อเต๋อยังไม่สะดวกให้บอกใช่ไหมคะหรือยังไง
คือไม่ใช่ไม่สะดวกค่ะแต่ว่ากลัวว่ามันแบบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแบบ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบ
มีหลายเหตุการณ์
ใช่ค่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเปลี่ยนไหม
ไม่ได้เข้ามาเลย มา
เออ
อ่า
อ่ะ จริงจริงจริงพฤศจิกายนนี้มันทันไหมคะเตรียมงานทันไหมคะ
สิ
มามา
พฤศจิกานี้เตรียมงานทันไหม เราเตรียมทันละค่ะแต่ว่าเราก็แค่ไม่รู้ว่ามันจะ
ครับ
มีอะไรเป็นอ่าอ่า
ใช่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนาะ
ใช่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 ครับ
อ่ะ เป็นเป็นไงบ้างความรู้สึกได้เป็นบ่าวสาวแล้วค่ะ
ครับ ก็ตื่นเต้นครับดีใจก็เป็นเหมือนอะไรที่เฝ้ารออยู่แล้วอะไรเงี้ยเฝ้ารอที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน
เออเอาใหม่ละคะ
พี่เต๋ออ้วนขึ้น
ใช่อันนี้เรื่องจริง
อ้าวเหรอ ทำทำไมอ้วนทำ
ทำไมครับความสุขมันล้นเหรอคะ
ก็ดีนะ
อ๋อ
ความสุขมันล้นออกจากพุง
ก็ดีนะมันดูมีน้ำมีนวลอ่ะ
มันกินดีอยู่ดี
ใช่ไหมพี่แจ๊ค
หรือว่าใหม่ดูแลดี
ใช่ดูแลดีครับดูแลดี
อ้าวต้องถามว่าใหม่ชอบแบบมีน้ำมีนวลหรือว่าชอบแบบผอม
อุ้ย
ไม่ชอบทรงเสีย
<laughs>
อ๋อ
ฮะ
ก็เลยก็เลยพุง
ๆหรอ เออ
แบบนี้เหรอใหม่
จะได้ไม่แย่งหรอยังไงอ่ะ
ตอนนี้มันจะเลยทรงเสียไปแล้วสิ
เออทรงอะไรอ่ะ
มันจะเป็นทรงลุงแล้วอะ
เออทรงลุงน่ารัก
ไม่รู้สึกไงได้บ้างได้แบบเป็นแต่เจ้าสาวรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ใหม่ได้ ใหม่ได้ไปลองแล้วนะ
โอ้ยเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
อืม
ใหม่ใหม่ก็ตื่นเต้นมากค่ะแล้วใหม่อยากให้ทุกคนเห็นมากๆเลยว่ามันมันเป็นชุดจากแบรนด์อะไรอะไรเงี้ยใหม่อยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็ ใหม่อะตกใจมากที่พี่เต๋อกรี๊ดแรงกว่าใหม่ ใช่คือเปิดห้องไปแล้วก็มีชุดเจ้าสาวอยู่แต่พี่เต๋อกรี๊ดดังมากใหม่ก็ตกใจว่าทำไม
ตื่นเต้นอ่ะ
คือเขาอยากใส่
เฮ้ยไม่ใช่มันตื่นเต้นครับ
ใหม่งงมากแต่ที่กรี๊ดหนักมากอะวันนั้นอะ
ครับ
เออแต่มันสวยมากมันสวยมากเหรอคะหรือว่าแบบ
เออตื่นเต้นมันสวยมันสวยครับ
มันมีกล้อง behind the scene เก็บรูปใช่ไหมคะ
ครับ
หนูบอกพี่เต๋อ หนูต้องกรี๊ดตอนเนี้ยหนูต้องกรี๊ด
ครับ
เออ
พี่เต๋อกรี๊ดแรงมาก พี่เต๋อ
อ่ะเป็นไงบ้าง
ก็นั่งเขานั่งมองตาเยิ้มเลยค่ะ นั่งมอง
ที่ที่เต๋อกรีดเพราะอะไรอ่ะเอาความรู้สึกแบบจริงๆเลยว่าที่กรีดเพราะอะไรคะ
อยากใส่
มันเหมือนมัน มันก็ดีใจแหละครับมันก็ตื่นเต้นเหมือนแบบ มันใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเหมือนงานงานแต่งของเราอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็นึกภาพเขาในชุดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบ
แสดง
เออรู้สึกแบบตื่นเต้นดีใจก็เลย
แสดงว่า
อ่ะ
กรี๊ดครับ
แสดงว่าถ้าใหม่ใส่นี่คือต้องสวยมากใช่ไหมเต๋อต้องตะลึงเลย
จริงๆเขาใส่อะไรก็สวยแต่ว่าวันนั้นเขาจะสวยเป็นพิเศษอยู่แล้วแน่นอน
แต่
รอดูพี่เต๋อร้องไห้
นึกไม่ออกว่าใหม่สวยจริงๆทุกชุดอ่ะแล้วงานแต่งมันจะสวยขนาดไหน
ใช่
โอ้ยพี่แจ๊ค
ครับ
หรืออาจจะแบบพลิกพลิกเลยก็คือเฉย
อ่าสวยสวย
ออกฮาออกฮาไปเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่
อ่ะ
กี่ชุดคะอ่ะเท่าที่เรา
ครับ
กี่ชุดใหม่คะ
ได้
ๆชุดเอ่อ ถ้าวันงานสองชุดค่ะ
อืม
อุ้ย
ถ้าวันงานแค่สองชุดเพราะว่า เราเรียบง่ายเนอะที่รักเนาะ
ใช่ครับเราอยากแบบเหมือนแบบ สบายๆอะไรเงี้ยครับ ไม่อยากไม่อยากจะเหมือนเป็นวันที่ควรจะมีความสุขเราไม่อยากจะแบบเหนื่อยกันอะไร ครับ
แต่ว่า after party
<laughs>
กับกับชุดนี้คือเราแบบทุ่มขนาดไหนแบบเป็นหลักล้านเลยไหมชุดเรา
โอ้ย
อุบไหมอุบไหม
พูดว่าประเมินค่าไม่ได้ดีกว่า
อ่ะ
อ่
เพราะว่ามันมั
โอเค
า
นมันคือ
เป็น
ใช่ใช่ใช่
ต้องรอดูว่าจากไหน
เป็น เป็นแบรนด์ไทยหรือแบรนด์นอกคะ
ต้องต้องรอดูว่าจากไหนเลยค่ะใช่เพราะว่าเป็นแบบ
ต้องรอดูต้องรอดูครับต้องรอดู
เป็นเหมือนของขวัญในชีวิตของเราอ่ะเป็นของขวัญงานแต่งของเรา
ต้องรอดูครับต้องรอดูครับ
ไอ้จริงมันรู้สึกไงที่ได้เป็นแบบสามีภรรยารู้สึกไงบ้าง
อันนี้
ฉัน
ไหมคะ
คนเนี้ย
จะพูดหมดแล
คน้เนี้ย
ว
คนเนี้ยจี้จี้ไปจี้มาเขาจะพูดนะ
โป๊ใช่ไหมโป๊
ใช่ครับ
พี่อยู่ด้านนี้เหอะ
ครับ ต้องรอดูครับต้องรอดูครับ
เพราะว่าพี่บาวาเขาไม่ค่อยมาเขาเก่งมากไง
เซอร์เซอร์ไพรส์เยอะไหมคะเซอร์ไพรส์เยอะไหม
ใช่
อุ้ยเซอร์ไพรส์เยอะมาก
เซอร์ไพรส์เยอะเซอร์ไพรส์เยอะครับ
หรอ
มี guest ที่หนู
ครับเซอร์ไพรส์เยอะครับ
ใช่
ใช่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มจะเริ่มละโอเค
เอาโป๊ละ
แล้วแล้วงานเราเป็นธีมอะไรยังไงครับมีมีมีคิดคิดไว้หรือยัง
ครับ ต้องรอดูครับต้องรอดูต้องรอดูครับ
อ่า
แต่เซอร์ไพรส์
ใช่ แต่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
สีขาว
อ่ะเริ่มไปแล้ว
โอ้มันคงจะไม่แดงหรอกฮะเพราะว่างานแต่ง <laughs> ครับ
โอ้โห
แล้วแล้วงานเคลียร์ได้แล้วเนาะเรียบร้อยแต่ว่าการ
ก็ก็คิดว่าคิดว่าน่าจะออกมาดีครับคิดว่าน่าจะได้ครับคิดว่า
ตอนนี้งานเตรียมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ขอให้ ขอให้ไม่เปลี่ยนวันขอให้เลิกยังโอเคอยู่
ครับ ครับ อืมอืมครับ
ตอนนี้เตรียม
ขอให้มันพอดีเด้
โอ
เตรียมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
โอกาส กี่เปอร์เซ็นต์ละ
มันมัน
ความพร้อมไอ้ความที่เสร็จไปที่เสร็จแล้ว
มันเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้แต่ก็แต่ก็ถือว่าพร้อมแล้วอะครับก็ค่อนข้างพร้อม
ปัจจัยที่จะทำให้เปลี่ยนวันคืออะไรอ่ะเพราะว่าใหม่ดูกังวลเรื่องนี้เหมือนกัน
โอ้ก็หลายเราไม่รู้ว่าอะไร
มันเราไม่มีทางรู้ไงครับมันก็เลย
อะไรมันจะเซอร์ไพรส์ขึ้นมา
เออมันก็เราก็ เราได้แค่ว่าตั้งความหวังว่าเออมันน่าจะเป็นวันนั้นเป็นวันของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าในอนาคตเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอาจจะมีแบบอุบิเหตุอะไรต่างๆที่ทำให้ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็ก็ concern ล่วงหน้าไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
อะไรครับ
มีมีสามีสำรองเอาไว้อีกคน
ครับ อ้าวเหรออ่ะ
เอาแล้ว
แต่แผนนี้ไม่เห็นรู้เลย
บ้านแตกแล้วบ้านแตกแล้ว
มีสามีสำรอง
ครับ
เซอร์ไพรส์
อ๋อ
อันนี้เซอร์ไพรส์จริงอันนี้เซอร์ไพรส์จริงอันนี้คือเซอร์ไพรส์จริง
เออ
อ่ะแต่ว่า
แสดงว่าเราก็ไม่ได้เตรียมแผนสองไว้หรือว่ายังไงดี
ก็ คือยังไงก็ตามอะครับมันก็คู่ของเราก็เป็นคนนี้อยู่แล้วนะครับแล้วงานต่อให้มันจะเกิดขึ้นวันไหนสุดท้ายมันก็มันจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดของเราสองคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
อ่า
มันไม่ใช่คำว่าแผนสำรองครับเพียงแค่ว่าวันนั้นเกิดขึ้นตามวันที่เรากำหนดไว้แค่นั้นเอง
เราก็เรียกว่าพร้อมแต่งทุกวันน่ะเนาะถ้าสมมติว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็พร้อมแต่งทุกวันแหละพร้อมแต่งได้ทุกวัน
ใช่ครับ
แล้วว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้เลย
ทุกวันทุก ทุกวันก็มีความสุขทุกวันเนี่ยเย็นนี้คืนนี้เดี๋ยวก็
ได้เลย
ครับ
อุ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไง
พูดเล่นพูดเล่น
น้องน้องใหม่
พูดเล่น
เราเป็นผู้หญิงนะ
แซวหน่อย
พูดเล่นพูดเล่น
น้องใหม่แซวหน่อยแหวนหนูต้องใส่ล็อกไว้เลยเหรอมันใหญ่มากอะพี่มันมันล็อกแบบ
ครับ
ล็อกหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่า
โอ้มันมีอะไรล็อกไว้ด้วย
หนูมีอีกวงหนึ่งล็อกเอาไว้
ครับ
เออ
แล้วมันเพื่อการหล่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
หรือให้มันรักแน่นๆหรือเพื่อการหล่น
ให้มันกระชับ ครับ <laughs> อ่า
ชอบอะชอบมอง
ครับ
อันนี้เต๋อสบายใจแล้วใช่ไหมพอเราแบบล็อกแน่นหนาแล้วแหละ
ไม่ค่ะเขามาด้วย
เอาก็มาด้วย
ใช่ครับ
มาเฝ้าแหวนไม่ได้มาหาเราแต่มาเฝ้าแหวน
ใช่ my precious my precious ครับ
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ